สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับรายการล้านหนึ่งพาเที่ยวอีกเช่นเคยครับวันนี้ล้านหนึ่งอยู่ที่ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตากครับวันนี้มีงานอะโวคาโดเป็นวันแรกนะครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาถึงวันที่สามสิบสิงหาครับเดี๋ยววันนี้ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมอะโวคาโดลูกโตขนาดนี้เลยครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในงานนะครับวันนี้อยู่กับรายการล้านหนึ่งพาเที่ยว มาเที่ยวที่ อบตรวมไทยตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับงานเริ่มวันนี้วันแรกครับมีทั้งหมดสามวันเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับ สวัสดีครับ
ขอคัดกรองหน่อยนะคะ
ขอเสียงหน่อยครับวันนี้ อ่าลูกค้าจะมาเยอะไหมครับ
ค่ะวันนี้
ประมาณ
ค่ะวันนี้ทางนักท่องเที่ยวนะคะให้การสนับสนุนและแบบตื่นเต้นกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับแล้วก็เชิญชวนลูกค้ามาเที่ยวได้นะครับ
ค่ะขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมเทศกาลอะโวคาโดองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยในครั้งนี้ด้วยค่ะจัดเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเข้างานก็จะมีจุดลงทะเบียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ภายในงานก็จะมี
ลำดับถัดไปนะคะเราก็จะเข้า
ผลไม้
สู่
ทุเรียนอะโวคาโดนะครับเดี๋ยวเราจะไป
การประกวดกินเร็วนะคะน้องซีแต่ว่าขณะนี้เราขอทำการ
ชมบรรยากาศ ด้านในกันครับ นี้ตกแต่งได้สวยมาก
จัดเวทีสักเล็กน้อยนะคะ
ขอเดี๋ยวน้องๆทางเจ้าหน้าที่ครับ
เชิญเจ้าหน้าที่ค่ะ
ขึ้นบนเวทีเก็บ
มีทุเรียนขาย
นะครับแล้วก็สำหรับนะครับหัวหน้าส่วนครับก็เรียนเชิญ
นี่ครับ ครับตรงนี้ก็อยู่ตรงหน้างานนะครับก็จะมีตอนนี้
หัวหน้าส่วน ทุกภาคส่วนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
กำลังเปิดงานครับ
ในเวลา สิบนาฬิกานะคะขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนทุกท่านนะคะ ด้านบนด้านหอประชุมนะคะเพื่อรับประทานอาหารร่วมกับท่านนายกและท่านในอำเภอพบพระค่ะ ขณะนี้นะคะเราขออนุญาตเซตเวที
รู้ต่างๆได้นะครับมี
ดีครับวันนี้มางาน
จัดบูธเทศกาลให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของอะโวคาโดแล้วก็สินค้าเกษตร
มางานอะโวคาโดนี้น้องมาขายอะไรครับ
ขายกาแฟค่ะ
ด้วย
ขายกาแฟ
ใช่ค่ะซึ่ง
ค่ะ
ที
ตำบล่รวมไทยพัฒนาของเรานะคะก็เป็นเหมือนครัวโลกนะคะซึ่งมีสินค้าทางการเกษตรมากมายนะคะ
ที่ร้านหนึ่งอยากอยากทราบว่ากาแฟที่ร้านนี้ ที่เด็ดที่สุดคือตัวไหนครับ
น้ำแร่ค่ะ
เพราะว่าเราเป็น
น้ำแร่
ค่ะ
ผู้ผลิตรายใหญ่ค่ะมีทั้ง
คือรสชาติจะออก ออกยังไงครับ
พืชผักผลไม้นะคะนานา
ขมขม
ค่ะ
พันธุ์ซึ่งเขาเรียกอะไรนะคะบ้านเราอุดมสมบูรณ์เนาะน้องซีเนาะ
อ๋อ อันนี้มาจัดบูธ กี่วันครับ สาม
ใช่ครับ
สามารถปลูกได้ทุกอย่าง
วันเลยไหม
หนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับภูมิอากาศ
วันค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ก็ดีนะครับเป็นใจด้วยเหมาะสำหรับ
สรรสิ่งดีสำหรับผู้ร่วมงานวันนี้นะคะน้องซี
ครับเนี่ยครับดูอ่าอะโวคาโดแต่ละสายพันธุ์นะครับความดก
แน่นอนนะครับนะก็ ที่ได้ไปก็คือ
ดกมากๆมีหลากหลาย
ในโดยเฉพาะในตำบลรวมไทยพัฒนาเนี่ยนะครับมี
เดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชมลูกใกล้ๆนะครับนี่คือ
เกษตรกรที่ สนใจที่ปลูกอะโวคาโดเนี่ยนะครับก็มีอยู่หลายแปลงเลยนะพี่มีหลายแปลงมีหลายสวนแล้วนะฮะตอนนี้นะครับก็เริ่มมีความสนใจแล้วก็ปลูกมากมายมากขึ้นนะครับ
ลูกอะโวคาโดนะครับ ครับมี หลากหลายสายพันธุ์ครับ
ใช่ค่ะ มีหลายสวนหลายแปลงนะคะ แล้วก็แปลงที่ใหญ่ ๆ แล้วก็พร้อมส่งผลผลิตก็มีเยอะนะคะ
คือผลเกษตรอะโวคาโดตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ รวมทั้งเกษตรพื้นที่สูงนะคะของอำเภอพบพระของเรานะคะ
ครับผม
ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆท่านทุกๆภาคส่วนเป็นอย่างดีนะคะ งานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะน้องซี่ถ้า
ครับใช่
เราไม่มีอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชมอะโวคาโด
หรือทางด้านขวามือของพิธีกรค่ะ
ลูกใหญ่ๆครับเดี๋ยวเราไปไปดูกันข้างในครับว่าลูกใหญ่ขนาดไหนครับ
ซึ่ง ตอนนี้นะคะเรารับสดๆเลยนะคะก็เป็นการเปิดโอกาสกว้างๆให้กับน้องนักท่องเที่ยวนะคะ
มาเลยครับ
ได้มาริมรองอะโวคาโดของตำบลรวมไทยพัฒนาของเราค่ะ
นี่ครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็น
นะครับเรียนเชิญครับแล้วก็ท่านใดที่ยัง
อะโวคาโดลูกโตๆนะครับนี่คือ
ไม่ได้
แต่ร้านหนึ่งไม่ทราบนะครับว่าพันธุ์อะไร
เห็นนะฮะลูกอะโวคาโดนะครับก็เชิญด้านหน้าเวทีได้นะฮะเรามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่มีรูปร่างหน้าตา
ไม่มีป้ายติดไว้ นี่ครับ ใหญ่มากๆ
ที่แตกต่างกันไปนะฮะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีดูได้นะครับเรามีผลผลิตจากอะโวคาโดหลายสายพันธุ์นะครับ
ขอกลับบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> ลูกใหญ่มาก ครับเดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันต่อนะครับ
ที่วางอยู่ข้างหน้านี้นะครับในเขต
อ่าเป็นน่าจะเป็นพันธุ์ใหม่นะครับร้านหนึ่งยังไม่
ตำบลรวมไทยแล้วก็อำเภอพบพระเนี่ยนะครับ
ไม่เคยได้ยินชื่อครับแต่ว่า
น่าจะเหมาะที่ปลูก
ม
นะครับอะโวคาโดมากที่สุดนะครับนะเท่า
ี มีอีก เนี่ยครับตัวนี้เป็น
พอสสพามานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่มีความสนใจอยากจะ
มัคคาเนียนะครับ มัคคาเนีย เป็น สุดยอดครับ
ปลูกอะโวคาโดก็เรียนเชิญนะใน
เป็นผลิตภัณฑ์จากอะโวคาโดนะครับเป็นแชมพูนะครับ
พื้นเมืองนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มี สายพันธุ์พาณิชย์เป็นประเภทของแฮทค่ะแล้วก็มีปีเตอร์สันนะคะ
ทำจากอะโวคาโด นี่ครับ
มีบูธค่ะบูธเจ็ดนะคะ จะดูด้านหลังนะคะ
แล้วก็จะมี
ครับ
ยัง
เป็น
ผม
ไม่รู้ว่าส่วนไหนบ้างนะคะเอาอย่างนี้ไหมคะน้องซี่เราลดลงไปดูข้างล่างแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ดูว่ามาจากส่วนไหนบ้างเนาะ
สบู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นสบู่ นะฮะ มีของมากมาย เดี๋ยวท่านผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวงานอะโวคาโดก็เชิญได้นะครับที่
ได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเรายังเปิดนะครับรับสมัครผู้ที่จะเข้าร่วมแข่งขันนะครับทานอะโวคาโดนะครับบนเวทีนะเพราะฉะนั้นนะท่านใดที่มีความสนใจก็เชิญนะครับ
อบตรวมไทยตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันต่อครับ
ท่านท่านสมยศดีบัง
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือลูกอะโวคาโดแต่ละสายพันธุ์นะครับที่
แล้วนะครับนะเป็นสายพันธุ์ พาณิชย์นะครับปีเตอร์สันนะครับ
นำมาแขวนไว้ ให้
อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็สามารถที่จะมาดูข้างๆหน้าเวทีได้เลยนะครับ
ชม อยู่ในช่วงนี้ก็มี มีมากมายนะครับหลากหลายสายพันธุ์จริงๆครับ
สายพันธุ์นี้พี่ชอบนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้ค่อนข้างจะเหนียวและหวานพี่ชอบมากสายพันธุ์นี้
อ๋อ นะครับ อีกนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งสามสองทับหนึ่งหมู่หกตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ผู้ส่งเข้าประกวดนะคะจากคุณระเบียบนะคะสีเหลือสีจันทร์นะคะ ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลรวมไทยพัฒนา
เดี๋ยวร้านหนึ่งจะลองชั่งอะโวคาโดลูกโตๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่ง นะครับตอนนี้เป็นสายพันธุ์แพะนะครับ อ๋อเป็นของท่านสมยศนะครับ
ลูกใหญ่จริงๆครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ไปครับ อีกถาดหนึ่งนะฮะ อ๋อนี่เป็น
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวร้านหนึ่งจะเอาลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับเดี๋ยว
อีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่นะครับหมู่สามตำบลรวมไทยอำเภอพระจังหวัดตากนะครับท่านไพเราะปานคิมนะฮะก็ส่งประกวดด้วยสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ
ว่าลูกเนี้ย จะประมาณเท่าไหร่ นะครับ นะครับ นี่ เนี่ยครับ เท่าไหร่นะป้า
ซึ่งสายพันธุ์พื้นเมืองที่เราได้รับการส่งเข้าประกวดในวันนี้นะคะก็มีทั้งแบบกลมแบบยาวนะคะแบบว่า
แปดขีด อ๋อลูกโลหมดแล้วใช่ไหมครับขายดีมากๆครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับอะโวคาโดเหลือแค่ไม่กี่ลูกนะครับเดี๋ยว
ลูกใหญ่ มากนะคะเมื่อกี้ลูกหนึ่งน่าจะเป็นโล
ใช่แล้วนะฮะท่านเกษตรกรหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวตอน ตอนบ่ายๆจะมีมาอีกไหมครับ
เกียรตินะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของอะโวคาโดก็มาชมนะครับรูปร่างหน้าตาแล้วก็สายพันธุ์สอบถามได้นะฮะถึงหน้าเวทีนะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงนั้นเราจะมีเวทีเสวนาถึง
มี มีจากสวน สดๆจาก อ๋อที่บ้านเลยใช่ไหมครับ อ่า อ๋อนี้เป็น เป็น ของที่บ้านโทษนะครับ ของ
อะโวคาโดนะครับท่านใดมีความสนใจอยากจะได้รับความรู้เพิ่มเติมก็เชิญเชิญทุกท่านได้เลยในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงครับ
เป็น พันธุ์อะไรครับคุณป้า รสชาติ หวานสุดยอด
ค่ะขอประชาสัมพันธ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงบริเวณงานนะคะ
ลูกใหญ่มากนะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายๆเราอาจจะแวะ
ถ้าท่านสนใจเข้าแข่งขันรับประทานอะโวคาโดเร็วนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่รับสมัครอยู่ทางด้าน
มาถ่ายลูกใหญ่ ๆ อีกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ร้านหนึ่งขอ ไป ชมด้านในก่อนนะครับ
ซ้ายมือหากท่านเดินเข้าประตูมานะคะ
ขอบคุณมากครับ
เรารับหน้างานเนื่องจากว่าเราเปิดโอกาสให้กับ
จะ ฝาก ฝากอะไรไหมครับ บูธนี้ชื่อว่า
นักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่นะคะได้
ชื่อร้านอะไรครับ
ลิ้มชม
อ่าบอกไปเลย
แล้วก็ลิ้มลองรสชาติของอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาค่ะ
อ่า ช่วยมาอุดหนุนคุณป้าเยอะๆนะครับ คุณป้าจะอยู่ทั้งสามวันเลยไหมครับ
จ้าอยู่ทั้งสามวันค่ะ
โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ
เราได้รับ
สวัสดีครับ
มาชมกันก่อนได้นะคะ
ครับสวัสดีครับผมชาวลิตสจมอไซค์
วันนี้มี
ประชาสัมพันธ์สำหรับ
นะครับ Facebook หรือเจ้าของแอดมิน
นักท่องเที่ยวที่เพิ่งจะเดินทางมา
ครับ
อะโวคาโด
ถึงนะคะท่านสามารถลงทะเบียน
ไทยแลนด์
ครับ
หรืออดีต
เพื่อทำการแข่งขันทานอะโวคาโดเร็วได้นะคะ
แอดมินอะโวคาโดเมืองไทยนะครับ
ครับผม อ่า วันนี้งานอะโวคาโดเริ่มเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
วันแรกครับเป็นวันแรกวันที่
มี มีทั้งหมดกี่วันครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ครับ
ครับ อยู่ที่
ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับในงานก็จะมีการแข่งขันกินอะโวคาโด
ครับก่อนอื่นได้กราบมา ท่านผู้เกียรตินะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง นักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดิน
ครับผม
ประกวด
ทางมาร่วมงานนะตอนนี้เราจะมี
ธิดาอะโวคาโด
ครับ
กิจกรรมบนเวทีนะครับ
ขายกิ่งพันธุ์
ครับ
ก็คือแข่งขัน
ขายผลผลิตอะโวคาโดนะ
ทานอะ
ครับ
ครับแล้วก็ยังมี
โวคาโดให้เร็วที่สุดนะใครทานเสร็จก่อนก็
ผลผลิตการการเกษตร หลายๆอย่าง
ครับผม
ถือว่าชนะไป
นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะตอนนี้มี
ลงทะเบียนอยู่ตรงจุดลง
ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันครับ ชมอะโวคาโดภายในงานนะครับ จะมี เอ่อ ลูกโตๆนั้นเลยนะครับ
นะครับตอนนี้ก็เรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกส่วนนะครับ
ครับท่านผู้ชมนี้คือบรรยากาศภายในงานนะครับ
ก็เชิญเลยครับ ที่นะครับ
ช่วงนี้
ด้านข้าง
อ่าประมาณ
ด้านหน้าเวทีนะที่มีน้องๆที่ใส่เสื้อสี
สิบโมงครับคนเริ่มมา กันเยอะมากแล้วครับ
มองอยู่นะครับที่เขียนว่าอะโวคาโด
เนี่ยครับอันนี้วันแรกนะครับ มี นักท่องเที่ยวมาชมงานอะโวคาโดที่อบตรวมไทยตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ มีพันธุ์อะโวคาโดจำหน่ายด้วยนะครับ
ตอนนี้เข้ามาอยู่
จะ พาท่านผู้ชมมาชิมกาแฟนะครับ อันนี้คือกาแฟ
กาแฟดริปกาแฟดริป
กาแฟดริปโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมให้ให้ให้ชมเลยนะครับว่าสุดยอดขนาดไหน
รสชาติเป็นยังไง มันก็เหมือนกินผลไม้นี่แหละ
อืม ก็ แปลกดีเพราะว่าร้านหนึ่งไม่เคยทานกาแฟแบบนี้ครับแต่
<laughs>
ก็ออกขมๆนิดๆเหมือน เหมือนกับ สมุนไพรรากไม้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ถูก
ทำมาจากเมล็ดกาแฟแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
อ่าเรา เราปลูกเองคั่วเองชงเอง
อ๋อ อันนี้มีจำหน่ายที่ไหนครับบอกท่านผู้ชมได้นะครับเผื่อ
อ๋อ จำหน่ายที่ที่บ้านเลยครับ
อ๋อ
ที่
มี ในเพจไหมครับมีเพจ
มีมีเป็นอ่า
ชื่อเพจบอกได้นะครับ
ทีละซูแม่กลองน้อย Coffee Farm ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกค้าจะไม่ได้ยินครับเดี๋ยว
ได้ได้ได้ ก็ อ่ามีสวนกาแฟด้วยครับชมสวนได้ก็มีเพจชื่อว่าทีลอซูแม่กลองน้อย Coffee Farm อันนี้ search แล้วก็อ่ามาชมได้ ส่วนคนที่มาอุ้มผางนะครับก็แวะมา
อ๋ออันนี้มาจากอุ้มผางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ผมอยู่ครึ่งทางแม่สอดอุ้มผางเลยครับก็แวะเข้าไป กินร้านกาแฟได้ไปชมสวนกาแฟได้ส่วนคนที่อยู่กรุงเทพก็ มีร้านกาแฟจอมป่าก็แวะไปอุดหนุนได้ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่แน่ถ้าได้ไปอุ้มผางเดี๋ยวจะไปแวะที่ร้านนะครับ
อ๋อได้เลยครับมันจะมีป้ายบอกว่าทีเราสู่คอฟฟี่แวะเข้าไปเลย
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อใส่เม็ดเข้าไปแล้วก็บดปั่นอัตโนมัติเลย
แล้วก็คนเลย ดมดูได้ครับดมกลิ่น
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ยกมาดมได้เลย
ท่านผู้ชมพอปั่นแล้วก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นผงๆเดี๋ยวร้านหนึ่งจะดมให้ให้ชมครับ อืมกลิ่นหอมมาก หอมแบบ แบบสมุนไพรอ่ะ
ครับผมก็สำหรับในพรุ่งนี้ท่านใดที่มีความสนใจ
อร่อย ขอบคุณมากครับ
มีโอกาส ได้เลยนะครับนะครับก็เชิญ
มีพันพันแฮดก็มีนะ
คนสนใจในเรื่องกีฬา
เอาไม้มาก่อน ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไป ชมต้นอะโวคาโดนะครับว่ามีกี่สายพันธุ์เดี๋ยวเราไปกันครับตามร้านหนึ่งมาเลยครับจะให้ท่านผู้ชม ชมต้นอะโวคาโดนะครับว่ามีกี่สายพันธุ์ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์บูธเจ็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชื่อนะครับแล้วก็มีมัคคเนีย พันธุ์แฮสมิสเตอร์สัน อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ของสุดยอดจริงๆนะครับ ของอะโวคาโด เดี๋ยวเราจะไปดู ลูกของอะโวคาโดกันครับจากดูต้นแล้วไปกันครับ ครับเมื่อกี้ได้ดูต้นแล้วก็ตรงนี้คือผลผลิตของอะโวคาโดลูกโตมาก อันนี้ น่าจะเป็นพันธุ์ที่ตรงนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวด้านในก็มีครับมี มีหลายสายพันธุ์ครับลูกโตมากขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับลูกลูกโตจริงๆแต่ละพันธุ์จะผิว ดูลักษณะของผิวนะครับ จะต่างกัน เนี่ยครับ นี้
วัน
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ บูทเจ็ดอันนี้บูทเจ็ดนะครับบูทเจ็ดที่มีอ่า พันธุ์จำหน่ายเมื่อกี้ครับจะเป็นลูกกลมๆลูกกลมๆ อืม อ่ะอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์แฮด อ่าพันธุ์แฮด แฮดจะเป็นลักษณะนี้ครับลูกลูกไม่ใหญ่นะครับแต่รสชาติน่าจะ โอเคสุดยอดเลยใช่ไหมครับอ่าเหนียวมันครับพันธุ์นี้ บูทเจ็ด อ๋อนี่มัคคเนีย อ๋ออ่ะ ตัวนี้คือมัคคเนียนะครับรูปลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ
พ่อแม่พี่น้อง เราก็คิดว่านะงานนะใน
อืม ครับ อันนี้อะไรนะ
เราก็จะ จัดให้
พิงเคอร์ตันนะครับตัวนี้ลูกสวยผิวสวยนะครับ สวยมากๆร้านหนึ่งว่าเนื้อคงจะแน่นมากครับ จับลักษณะ ดูแน่นแน่นจริงๆครับ นี่ อ๋อมีมีผ่าให้ให้ดูด้วยนะครับ
นะฮะมีไหมครับมีเพิ่มอีกไหมครับสำหรับท่านที่จะร่วมแข่งขันทานอะโวคาโดครับ
นี่ดูดูเนื้อในครับ มีเมล็ดนะครับแล้วก็เนื้อในสวย
มีอีกไหมครับตอนนี้อยู่แค่ สามท่านเองนะครับยังขาดอีกหกท่าน
ครับ ท่านผู้ชมครับก็จะมีสบู่อะโวคาโดออร์แกนิกน้ำแร่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ให้ชม
เชิญครับเชิญลงทะเบียนได้ด้านข้างเวทีที่น้องๆใส่เสื้อสีโอรสนะครับ
ลักษณะของสบู่นะครับผลิตจากอะโวคาโด นะครับ
ที่จะ
มีแก้วมังกรด้วย
รับกับท่านนะครับร่วมแข่ง
อ๋อมีแก้วมังกรด้วย
อะโวคาโดนะตอนนี้ยังขาดอีกหกท่านนะครับถ้าหากว่าไม่มี
สีสวยมากครับ อันนี้เป็นชา
ไม่มีก็ตอนตอนนี้
อ๋อทำมาจากเม็ดอะโวคาโด
ห้านาทีถ้าไม่มีก็จะเลิก มีอยู่สามท่านก็แข่งกันสามท่านนะครับเอารางวัลไป
อืมครับนี่คือเป็นชานะครับ ผลิตภัณฑ์จากเม็ดอะโวคาโดแล้วก็จะมีตัวนี้สบู่ใช่ไหมครับ สบู่ล้างหน้า อ่าล้างหน้าล้างตัวได้ ได้ครบเสร็จ ทุกอย่างครับ
รับประทานเร็วที่สุดนะครับเรามีเงินรางวัลหนึ่งพันบาทให้กับเป็นกำลังใจกับท่าน
อืม ขายทุกอย่างนะครับกาแฟ ร้านนี้มีครบทุกอย่างนะครับมีตั้งแต่ ต้นอะโวคาโดจำหน่ายแล้วก็อันนี้ขิง เนี่ยครับมีขิงจำหน่ายด้วย นำเข้าจากเขาค้อเหรอครับ อันนี้อันนี้มาจากเขาค้อเหรอครับหรือว่า เขาค้อเพชรบูรณ์อ๋อแต่พวกพวกสบู่นี้ผลิตที่นี่ ครับครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะมา ท้ายๆกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็ จะสุดแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูต้นไผ่ยักษ์กันครับ ครับท่านผู้ชมครับนี้คือ ไผ่ยักษ์นะครับ ไผ่ยักษ์อ่ากอนี้ สามร้อยใช่ไหมครับ อ๋อสามร้อยเดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชมความใหญ่โตอลังการของไผ่ยักษ์ครับ อ๋อ อ๋อด้านนี้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ชมด้านนี้ นี่ครับดูได้
อีกสามท่านเท่านั้นเอง นะครับเราจะเริ่มแข่งขันทานอะโวคาโดนะครับท่านใด
เนี่ยครับคือ ไผ่ยักษ์
ที่มีความ
ต้นใหญ่จริงๆครับ นะครับ
ไม่เคยชิมหรือยังไม่เคยกินหรืออยากจะร่วมสนุก
ใหญ่มากๆหรือจะดูหน่อครับ ก็มีครับนี่คือหน่อไผ่ หน่อไผ่ ครับ ครับ นี่ครับ ดู
เทียบกับคน
เนี่ยครับ ใหญ่จริงๆยอมรับครับ อันนี้เป็นพันพันพันจากป่าหรือว่าเพาะไว้
พอไว้ครับ
เพาะไว้นะครับอ๋อนี่
ไอ ประมาณสัก
นี่ไง
สามสิบปีแล้วครับ
อ๋อครับถ้า ถ้าสนใจก็มีจำหน่ายนะครับท่านท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ มีป้าย เนี่ยครับมีงานอยู่ทั้งสามวันเลยไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าครับเนี่ยครับ
เบอร์เบอร์
มีเบอร์โทร
เบอร์จะขี้เหร่ไปหน่อยสักที
อ่าไม่เป็นไรครับเนี่ยมองเห็นชัดนะครับเบอร์โทรโทรมาสั่งจองได้นะครับไผ่ยักษ์ต้นใหญ่จริงๆครับแล้วก็หน่อรับประทานได้
ใช่ครับ
ครับ
อร่อยด้วยครับ
หน่อรับประทานได้อร่อยด้วยนะครับ อืม
สมัครได้เลยนะ
ข้างในก็มีอีกราคาหนึ่งนะครับไม่แพง
อันนี้เป็นไผ่กิมซุงครับ
อ๋ออันนี้
อันนี้กินหน่อโดยเฉพาะมัน
อันนี้เป็นไผ่
มันจะถูกมันแค่ห้า
อันนี้เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งครับ
โดนะครับ
อืม
เชิญเลยครับ
เป็นไผ่หวานอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไผ่หวานไผ่กิมซุง
สมัครได้เลยนะครับน้องๆที่ใส่เสื้อสีโอรสกำลังรับสมัครท่านอยู่
อ๋อครับ
มีความสำคัญ
ครับท่านผู้ชมครับจากเราชมอะโวคาโดชมไผ่ยักษ์แล้วยังมีอีกชนิดหนึ่งครับที่จำหน่ายที่งานครับมีฟักทองครับลูกใหญ่มากเนี่ยครับ อันหนึ่งจะให้ชมนะครับ ลูกใหญ่มากๆนี่ครับ ฟักทอง น่าจะเหนียวมากนะครับอ่า มัน เป็นพันธุ์อะไรนะครับ อ๋อเป็น เป็นพันธุ์ที่แบบว่านิยมรับประทานมากๆใช่ไหมครับเนี่ย ครับ อ๋อทำ ครับ อ๋อเนี่ยครับดูลักษณะของผิวนะครับที่ฟักทองที่รสชาติอร่อยจะผิวผิวไม่เรียบครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ครับ
เกษตรจังหวัดตากนะคะ
นี่ดูลูกนี้ก็สวยครับ ลูกนี้สวยมาก
ความสำคัญกับงานนี้นะคะน้องพี่เนาะ
สวย เนื้อแน่นมาก น่าจะประมาณกิโลเดี๋ยวเราชั่งดูนะครับ อ่า
ประมาณสองโลกว่า
อืม
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อโอเค อันนี้สองโลครึ่งครับ น้ำหนักเยอะมาก ครับอืมเหนียวนะครับ ข้างในมันจะไม่ค่อยแน่นใช่ไหมครับโอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับจาก ชมฟักทองแล้วเราก็จะไปต่อกันอีกครับไปกันเลยครับ
ให้เกิดความหวานมากขึ้นนะแล้วก็มีน้ำด้วยมี
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เจอเพื่อนนะครับอ่าอีกช่องหนึ่งครับมาเจอกัน
ที่ช่วยช่วยด้วยนะเพราะฉะนั้น รับรองครับสนุกนะไม่ติด
จ้อวอล์กแมนใช่ไหมครับ
ใช่ครับจ้อวอล์กแมนครับ
ก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หมด
สวัสดีครับ
วันนี้มาขายน้ำพริก
เวลานะครับหมดเวลาแล้ว
เป็นน้ำพริกครับเป็นผลิตภัณฑ์จากที่บ้านด้วยครับผมก็
อันนี้
ขอเรียนเชิญนะท่าน
ทำเองไหมครับ
อันนี้รับมาครับ
บอกท่านที่ร่วม
รับมา
มามันเป็นของคู่กันกับน้ำพริก
ลงทะเบียนแข่งขันบนเวทีได้เลยนะครับ
แต่ตัวน้ำพริกเนี่ยก็คือทำเอง
ทำเอง
ใช่
น้ำพริกนี้สูตรเด็ดเลยใช่ไหมครับ
ขอเชิญผู้เข้าร่วมแข่งขัน
สูตรเด็ดครับจากสูตรแม่จงโดยเฉพาะเลยครับ
แม่จง
ครับ
แม่จงนี้เป็นชื่อของใคร
คุณ ธิดา
ชื่อแม่ครับชื่อแม่ครับ
อ๋อชื่อแม่นะครับนี่
แก่นนะคะ
ครับ
คือ
คุณสุริยาวุฒิแสง
น้ำพริกแม่จงนะครับมีเพจไหมครับ
มีครับแฟนเพจครับ Facebook ใน Facebook ครับ
อ่าบอกได้เลยครับ
ก็ สามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook หรือว่าอ่าเข้าไปดูในได้ใน Facebook ครับผม
ครับผม
ก็ถ้าใครมาจากช่องล้านหนึ่ง Channel นะครับ
ได้ส่วนลดไหม
เดี๋ยวผมให้ ลดโปรโมชั่นให้เลยเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้เลยครับ
โอเคครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าติดตามช่องล้านหนึ่ง Channel จะได้ส่วนลดนะครับสำหรับน้ำพริกของ
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวก็
<laughs>
มีมีตัวไหนอีกครับมี
ก็มีน้ำพริกกุ้งครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นกะปิ
อันนี้ อ๋อพริกกะปิ
ใช่ ตัวนี้เป็นน้ำพริกกะปิ
น่าทานมากเลยออกทำไมออกแดงๆอ่ะ
เพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นแต่น้ำพริกกะปิที่ว่าเป็นกะปิน้ำใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
น้ำน้ำตามตลาดแต่นี้จะเป็นกะปิแห้ง
อันนี้ อันนี้คล้ายๆตาแดงเลยนะ
เชิญ
ใช
ครับน้ำพริกตาแดงท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นน้ำพริกกะปิ
่ อันนี้เก็บไว้ทานได้นานครับ
อ๋อเก็บไว้ทานได้นานครับเดี๋ยว
แต่อย่างว่าเราก็ซื้อมากินเนาะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ซื้อมาเก็บ
ครับ จะได้มีออเดอร์เยอะๆนะครับก็ให้มีแล้วก็จะมีน้ำพริก
<laughs> ครับ น้ำพริกกุ้งครับ
น้ำพริกกุ้งครับ
ครับ
ตัวนี้ทำเองเหมือนกัน
ทำเองเหมือนกันครับ
ตัวนี้เป็นน้ำพริกกุ้งนะครับ
ตอนนี้นะคะมี
สนใจก็สั่ง
สาวๆขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ
ซื้อได้นะครับ
สั่งซื้อในแฟนเพจครับ หรือว่ามาที่งานอะโวคาโดนี้ก็ได้นะครับ
มานะคะคือ
มีสามวันเลย
ถ้า
ทานอะโวคาโดหมดก่อน
อยู่สามวันเลยไหมครับ
ใช่ครับสามวันเลยครับ
สามวันครับ
ผมมีโปรโมชั่นดีๆ ต้อนรับทุกคน
ครับงั้นก็ขอบคุณน้องมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับครับครับ
ครับ
กาแก่นนะคะ มาจากกาลาโต้แม่กุค่ะ
อืม
เอามาจากไม่กลุ่มนะครับ
ค่ะ
แต่มีความสนใจในเรื่องอะโวคาโดอย่างไรถึงเข้ามาในครั้งนี้ครับ
เป็นคนที่ชอบทานอะโวคาโดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อชอบทานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็ทานเก่งมากไวมากด้วยค่ะ
โอ้โห แหม่ข่มเพื่อนเลยนะเอาเชิญ
ชนะไม่สำคัญสบายท้อง
อ่าเมดี
ค่ะค่ะก็ยินดีนะคะ
อ่า ครับ
วันนี้ก็มาร่วมสนุกกันเนาะกิจกรรมนะคะ
ครับ
จะได้เป็นสีสันในงานนะคะ
ครับผมนะฮะ คนไหนเสร็จก่อนช่วยเป็นพยานด้วยนะนะครับร่วมกับเราบนเวทีด้วยกันนะครับโอเคทุกคนเข้าใจตามนี้นะครับถ้ารู้สึกจะติดคอนะฮะดื่มน้ำนะฮะรู้สึกไม่หวานเติมน้ำตาลนะครับรู้สึกว่าเลอะปากกระดาษทิชชู่เช็ดได้เลยนะฮะโอเคนะพร้อมไหมครับ พร้อมนะโอเคจะจะยืนหรือจะนั่งฮะ นั่งนะฮะโอเคนั่งครับเชิญนั่งก่อนนะฮะ อ่าผู้ชนะโอเคนะครับทุกท่านเข้าใจนะงั้นทุกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ปรบมือในการเป็นกำลังใจก่อนครับ ห้า สี่ สาม สอง สองจุดห้า เอาเลยนะพร้อมนะ หนึ่งเอาแล้วเริ่มแล้วนะครับเออ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วฮะ นะอ่ามัวแต่รอมัวแต่ชิมรถอย่างเดียวท่านอื่นจะเสร็จก่อนนะฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ บนเวทีมีผู้ชายอยู่แค่ท่านเดียวรู้สึกท่านจะไม่รอแล้วนะฮะ เราไม่กดดันท่านนะครับเราไม่ได้กดดันเลยแต่เพื่อนๆข้างๆท่านนะฮะ นะครับ เอาละเอาละครับ โอ้โห ดูลีลา ลีลาการแข่งขันนะท่านท่านนี้นะฮะมาจากทางอำเภอแม่สอดนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะถามชื่ออีกครั้งหนึ่งโอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ น่าจะเป็นคุณ คุณชินพรใช่ไหม วีรพงศ์นะโอเควีรพงศ์นะโอเควีรพงศ์นะตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะเอาลุ้นอีกสี่ท่านนะเป็นสุภาพสตรีนะฮะ ดูซิใครจะเป็นที่สองนะ เราไม่ได้กดดันไม่หวานเติมน้ำตาลได้นะครับจะติดคอดื่มน้ำได้นะฮะ เอาละเอาละเอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะขอเสียงปรบมือขอเสียงปรบมือ อ่าเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจใกล้จะหมดแล้วอ่านะฮะ
กองเชียร์อยู่ไหนคะกองเชียร์อยู่ไหน
นี่ อ่าฮะ
กองเชียร์ของน้อง
เอาละครับตอนนี้น้องเสื้อเขียวน้องเสื้อเขียวเอาละฮะน้องเสื้อเขียวน้องเสื้อเหลืองน้องเสื้อฟ้าเอาละน้องเสื้อขาวด้วย
กองเชียร์
นะ เอาละครับตอนนี้น้องเสื้อเขียวอ่าเสร็จแล้วนะครับ น่าแน่ๆนะครับน่าจะได้ที่สองแล้วนะครับ โอ้โห แม่ เอาละฮะทั้งห้าท่านตอนนี้ทำการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับกิจกรรมนะฮะรับประทาน
สมใจอยาก
อ๋อสนใจอย่างนึงนะครับนะฮะ
ใจอยากงานนี้
คุ้มมากครับจากแม่สอดมาที่นี่ใช่ไหมครับ
ประสบผลสำเร็จมากเลยค่ะ
โอเคนะฮะครับ
คือรสชาติ
อย่างไรฮะ ที่ทานอะโวคาโดรู้สึกว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยครับ
เมื่อกี้แบบรีบทานมากเลยค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะทานได้ไม่ต้องใช้น้ำตาลไม่ต้องใช้น้ำเลย
นะ
ลื่นคอลื่นแบบกินได้เรื่อยๆดีค่ะ
อ๋ออันนี้คือไม่ไม่ใช้ไม่ใช้น้ำไม่ใช้น้ำตาลเลย
ใช่ค่ะไม่แปลกเลยสู้ที่หนึ่งไม่ได้เลยเนี่ย
ครับผมนะขอบคุณพี่มากครับเชิญ
เลยไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ทานแล้วกลืนเข้าไปเลยไม่ต้องเคี้ยว
เลยครับโอเคนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็ถึงถามถึงความรู้สึกเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการมอบรางวัลเลยเนาะนะครับให้กับผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งสามท่านที่ได้รางวัลนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญทั้งสามท่านยืนด้านหน้าเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านล่างเวทีนี้ก็คือทั้งสามท่านที่เข้าร่วมแข่งขันนะครับทานอะโวคาโด
ปอเปี๊ยะ
ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็จะมีไอศครีมทำจากลูกอะโวคาโดนะครับเดี๋ยว
สดอะโวคาโดนะคะซึ่ง น่า น่ารับประทานมากนะคะมีส่วนผสมให้เรา
ร้านหนึ่งจะให้ชมครับ นี่ครับ
ได้ดูนะคะแล้วก็สามารถเอาไปทำทานได้เลยนะคะ
นี่คือ ไอศครีมนะครับทำจากอะโวคาโด
เพราะว่า มีแม้กระทั่งวิธีการทำนะคะแจกสูตรไปเลยนะคะวันนี้นะคะแจกสูตรสำหรับผู้ที่
ครับ
สามสิบนาที
อ๋อขอบคุณครับ
ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะ
เนี่ยครับท่านผู้ชม
ส่งนะในส่วนของการแปรรูปอะโวคาโดนะครับอาหารหวานแล้วก็อาหารคาวนะครับประกวดนะหลังจาก
ไอศครีมทำจาก อะโวคาโด รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปสอบถามทีมงานนะครับว่า
ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีนะครับ
รสชาติจะเป็นยังไงครับ
เราก็จะประกาศนะถึงผลการแข่งขันว่าท่านใดนะครับที่
เป็นไงรสชาติ
มีการแปรรูปนะเกี่ยวกับอะโวคาโดแล้วก็อาหารนั้น
อร่อย
ได้ชนะเลิศนะครับที่หนึ่ง
รส ออกเปรี้ยวไหม
ด้วยนะ
ไม่เปรี้ยว หวาน
ขมๆนิดนึง
ครับท่านผู้ชมจะออกรสเปรี้ยวหวานหวานขมๆนิดๆใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวร้านหนึ่งยังไม่ได้ชิมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ตากล้องกำลังทานไอศครีมอยู่ครับ นะครับก็มีไอศครีมอะโวคาโดให้รับประทานฟรีนะครับช่วงนี้เดี๋ยวร้านหนึ่งจะชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะครับ อร่อยมากครับไม่ขมเหมือนที่น้องต้นบอกเลย จะออกหวานมัน เดี๋ยว อร่อยครับมีกลิ่นกะทิ นิดหน่อย อร่อย เพิ่งจะครั้งแรกครับที่ทานไอศครีมอะโวคาโด สุดยอดครับ ครับท่านผู้ชมครับอะโวคาโดขายดีมากๆนะครับเป็นไอศครีมทำจากผลิตภัณฑ์อะโวคาโด ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการล้านหนึ่งพาเที่ยววันนี้ล้านหนึ่งพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานอะโวคาโดเป็นครั้งแรกนะครับที่อบตรวมไทยตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาถึงวันที่ สามสิบ สิงหาครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับบ๊ายบายครับ